ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนอยู่กับอยู่กับผม PoohCH Gamerkung คนเดิมอะ ก็หลังจากที่ผมห่างหายกันไปนานนะปิดเสียงเกมไว้อะ เพราะผมเพิ่งสอบเสร็จนะแล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวตัวเองไม่ค่อยจะสบายไม่ค่อยสบายนิดนึงอะ นิดนิดนึงอะ ก็เพิ่งกลับมาจากเตะบอลนะซึ่งวันนี้เหนื่อยมากเลยนะผมเตะเสร็จก็อาบน้ำแล้วก็เข้ามา cast เกมเลยนะฮะ วันนี้ก็จะมา cast ไลน์เรนเจอร์อ่ะสัตว์ พิงกี้กูหายพิงโก้ไอ้สัตว์ ไปไปลุยกันสักสองด่านนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเต้น พี พี เพนพายแอปเปิลแอปเปิลเพนเออใครอยากผมเต้นก็คอมเมนต์ อ่ะไอ้จุ๊บชิบหายแล้วกู กูกดผิดไอ้เหี้ย ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ว่าอยากให้ผมเต้นนะก็เดี๋ยวผมเต้นแน่นอนนะ ไม่จำเป็นต้องคอมเมนต์หรอก โหยกดผิดไอ้เหี้ย กูจะสู้ได้ไหมนะแม่ง ตกวีถ้า คนอื่น ผมมีเอ็ดเวิร์ดแบ็คคิงอยู่ตัวหนึ่งอะแต่ผม ไม่เอาออกมาใช้นะเพราะเพชรผมยังเพราะไอเนี่ยแร่แร่ผมยังไม่ถึงนะ และแร่เอ็ดเวิร์ดผมหนึ่งพันสามร้อย แต่ผมสูงสุดแค่พันสองร้อยนะครับ ก็เลยไม่สามารถเอาออกมาได้ก็สามตากันนะ ก็ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะมีลาเรนเจอร์กับโปเกมอนนะ โปเกมอนนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เจอแน่โปเกมอนนะ เสียงดังว่ะ พรุ่งนี้ก็จะเจอกับกับการกาชานะ พรุ่งนี้ผมจะไม่เล่นนะผมจะมากาชากาชา กาชา เซฟเซียเกมเมอร์คงครับ ว้า ธรรมดาที่ไหน ไอ้เหี้ยตัวไอ้ไอ้รอนนี่มึงเอามาจากไหนกันวะ มันแจกไงว่าแม่งไอ้ไอ้ไอ้เห็นในพัดก็มี มึงไม่ให้กูสู้เลยเหรอแม่ง เออดีละ เปลือง ดูดิพวกมึงแค่นั้นกันเปล่า สกิล I have a pen เพนพายแอปเปิลก็จะเต้นวันพฤหัสนะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นโฮมโปเกมอนกับ เรนเจอร์นะครับ ก็ วันอังคารน่าจะเป็นแกนเทป ไอแกนเทปลาสเวกัสนะเออ น่าจะน่าจะ เพิ่งเอาไอเชียมิน เชียมินเชียมินไอ้สัส ว้าคาร่า ก็ตอนนี้ผมไม่ค่อยอยากจะเล่นนะเพราะผมแค่ต้องการจะปั๊มปั๊มเวลอะผมก็เลยให้เพื่อนมาช่วยนะ ผมเลยเอาเพื่อนมา ก็ใครอยากได้ ไอ ดี ไลน์นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ part หน้าผมจะเอาเอ็ดเวิร์ดแบ็คคิงออกมาลงลงลงอะ เออเออ อยากเห็นความโหดของเอ็ดเวิร์ดแบ็คคิงใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ท่านผู้ชมดูนะ part หน้านะครับ อือหือ I have a plan I have apple apple plan Wow apple plants เอาไอ้บุ้งบองไปแล้วกันนะ เนี่ยเพชรผมถึงสามร้อยเดี๋ยวผมมาจะกามากาชาสามร้อยท่านผู้ชมดูกันนะ ว่ามีแววแพ้ปะ รีบเอาซินดี้ออกมา ได้ซินดี้ออกมาก็สบายแล้ว ซินดี้ออกมา skill เลยซินดี้ skill ที่ซินดี้ มีแววแพ้นะ เคยกลัวปะล่ะ แต่เจอพิงโก้ผม พิงโก้ผมนี่ skill skill แรง ผมเอาเอ็ดเวิร์ดแบ็คคิงลงมานะพวกมึงตายกันเรียบแน่ เอ็ดเวิร์ดแบ็คคิงตีไม่แรงก็จริงแต่ว่า skill มันแรงนะ skill เอ็ดเวิร์ดแบ็คคิงมันแรงอะ นี่เห็นไหม skill มันแรงครับ skill skill พิงโก้มันแรงครับ แล้วมันมันใช้ skill ครั้งหนึ่งก็ตายกันเรียบเลยฮะ ตอนนี้ที่ผมที่ผมมีอยู่ skin ที่แรงที่สุดก็คือ ของแบ็คคิงนะเอ็ดเวิร์ดแบ็คคิงนะที่ผมมีตัวที่ผมมีอยู่นะ เป็น skill ของเอ็ดเวิร์ดแบ็คคิงนะแรงที่สุดแล้ว ก็ลงลองลงมาจะเป็น skill ของพิงโก้นะแล้วก็ลองลงมาก็จะเป็น skill ของ ซินดี้นะครับ เอาเกรนักปั่น จะเอาเอาเอาเจมมาแทงเจมมาแทงครับเจมมันตัวแทงครับ เฮ้ยช่วยช่วย ไอไอตัวนี้มันช่วยอะมันมันคือจอร์ดนะ มันจะทำให้พวกนี้เดินช้านะแล้วเราก็ รีบโจมมันจะทำให้พวกนี้โจมตีช้าแล้วก็เดินช้าเราก็รีบโจมตีเลยอะ พิงโก้ skill เลย สองตัวไม่ skill ไม่ออกที แทงแทงแทง แทงครับแทงผมจะเอาเกร ไปแทงนะครับ เกกับไอหมูเนี่ยไปแทง ซินดี้พิงโก้เจมนี่ผมจะเอาไว้โจมตีครับ ตัวแทงเอ้ยเอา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 แดนแดน เนี่ย แดน มูนรอนรอนมาแทง แล้วก็ปรับเป็นหนึ่ง คิดเลยว่าผมจะแพ้ง่ายๆครับ คิดเหรอครับว่าผมจะแพ้ง่ายๆคุณคิดผิด คนอย่าง PoohCH Gamerkung ไม่เคยแพ้ใคร ตายซะมึง แทงแม่งเลย เคยกลัวปะล่ะ นินจานินจาเลยโจ เฮลิอัพอ่ามาแล้ว เฮลิอัพมาแล้วครับ โหไม่ทันเฮลิอัพ เฮลิอัพไม่ใช่เฮลิอัพ เป็น เหมือนช่วยเหลือเราอะ มันจะส่งผลการโจมตีให้กับฝั่งตรงข้าม ก็ part นี้ก็พอแล้วเนาะ part ก็ขอ part นี้ก็ขอตัวลาไปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปป่านะจ๊ะใส่